รถเก๋งสปอร์ตสุดหรูรุ่นนิยมกับคันนี้เลย Toyota altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นสี่พัน โล จัดมาให้แล้วในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และยังได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมใช้งานอย่างนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กดำ two-tone ปัดหน้าเงาและได้เป็นยางปีใหม่ๆไปให้พร้อมใช้งาน กระจกด้านข้างได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าและยังได้เป็นไฟเลี้ยวระบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ได้เป็นโทนดำตัดกับสีโทนแดงลายสปอร์ตอย่างนี้เลย เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเดินด้ายสีแดงปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้อีกด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทและกุญแจ smart keyless และยังได้เป็นจอ touch screen เดิมจากโรงงาน